มาต่อกันที่แก๊งค์น้องแมว 4 ตัว EP 3 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ 3 นะคะ เป็นน้องแมวขนยาวนะคะ เหมือนตัวที่ 2 เลย แต่ว่าลายน้อยมาก พอเข้าสู่ตัวที่ 3 เนี่ย ปันก็เริ่มแบบชินกับลายเส้นนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ชินมากเท่าไหร่ <laughs> แค่รู้สึกว่าแบบมันถนัดขึ้น มันทำได้เร็วขึ้นเฉยๆนะ แต่ตอน blend แก้มเนี่ยคือนานมาก คือทะเลาะกับไอตัว brush blend มากนะคะ ทำไงก็แบบไม่เรียบเนียนสักทีนะ ตอนที่ปันไลฟ์วาดน้องแมวตัวนี้นะคะ วันนั้นเนี่ยปันค่อนข้างพูดเยอะมากเลยนะทำให้ปันเหมือนแบบเผลอสติหลุดนะทำให้ปันลง detail ไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าปันลง detail เงาเส้นขนเนี่ยเต็มเลยนะ แต่จริงๆแล้วปันตั้งใจว่าจะให้ detail มันไม่เยอะมากนะคะ เพลินไปหน่อย <laughs> ปันถึงบอกไงว่าการไม่เติม detail สำหรับปันอะมันเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าปันต้องบังคับตัวเองค่อนข้างมากเลยนะ ต้องแบบมีสติโฟกัสกับภาพมากจริงๆนะคะ อันนี้ปันก็แอบเก็บ detail ตรงจมูกน้องด้วยนะคะ คิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบเอกลักษณ์ของน้องแหละ แล้วก็เติมสว่างไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ งานจะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วดูน้องแมวต้นแบบคือน่ารักมาก ปันก็เอาเอกลักษณ์ของน้องเนี่ยมาออกแบบเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ บ๊ายบาย